เก็บรูปภาพใน Line ยังไงไม่ให้หายไปจากแชท บางคนเคยส่งรูปไปหาเพื่อนนะผมพอจะกลับไปดูรูปภาพอีกที ปรากฏว่าหายไปแล้วไม่สามารถกดเปิดดูได้เป็นหน้าขาวๆนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมีวิธีมาแนะนำง่ายๆครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับโอเคมาผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บรูปภาพเนาะยังไงไม่หายไปจากแชทนะครับผมบางทีเราอาจจะเก็บไว้ใน Keep Memo อะไรประมาณนี้ท่านเพื่อนเคยใช้เนาะ Keep Memo ผมเคยเก็บรูปภาพไว้ใน Keep Memo เนาะบางทีเนี่ยเห็นไหมพอมันนานปุ๊บมันกดดูไม่ได้ มันจะเป็นแบบรูปว่างเปล่าใช่ไหมเนี่ยผมกดดูไม่ได้เลยรูปเนี่ยเห็นไหมรูปขาวๆพอเรากดดูมันไม่ได้เลยนะครับผมทีนี้ก็เลยจะมีวิธีมาแนะนำจำนวน 2 วิธีด้วยกันนะครับโอเควิธีที่1นะครับผมให้เราสร้างกลุ่มนะครับผมกลุ่มไว้ส่วนตัวนี่แหละหรือว่าทำไว้กับแชทของคนคนนั้นเลยก็ได้นะครับผมอย่างสมมติอันนี้เป็นแชทเพื่อนแล้วกันเนาะเป็นแชทเพื่อนเนาะกดเข้าไปนะครับผมเนี่ยเห็นไหมผมมีการสำรองข้อมูลไว้รูปภาพเนาะอันนี้จะไม่หายเคยอยู่นานได้สูงสุดเนี่ยผมตอนนี้เพื่อนผมเช็คเนาะประมาณตั้งแต่ปี 2019 เนาะจนถึงปี 2025 กี่ปีอะประมาณ 5 ปีหรือ 6 ปีได้นะครับผมรูปพวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะสำรองด้วยวิธีนี้นะผมวิธีที่ 1 คือการโน้ตนะครับโน้ตสังเกตว่าตรงมุมขวาบนเนี่ยจะมีคำว่าจุด 3 จุดอยู่อาจจะมีขีด3ขีดอยู่นะครับผมโทษทีกดเข้าไปที่ขีด 3 ขีดนะครับผมกดเข้าไปเลยจะมีคำว่าโน้ตอยู่นะครับผมให้กดไปที่โน้ตนะครับผม กดไปที่โน้ตแล้วปุ๊บให้กดบวกนะครับกดบวกแล้วก็เลือกคำว่าโพสนะครับเลือกคำว่าโพสเลยเราอยากเก็บรูปอะไรไว้นะเราก็พิมพ์ปุ๊บ remark ไว้นี่ว่าเป็นหัวข้อเรื่องอะไรนะผมที่นะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่าแนบรูปภาพไปหรือจะกดถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับผมอันนี้ผมจะเลือกแนบรูปภาพเนาะเขาก็จะให้เราคลิกว่าเราต้องการเก็บรูปภาพอะไรไว้ผมก็จะคลิกสมมติ3รูปนี้แล้วก็โพสไปมันก็จะกลายเป็นโน้ตแหละนะครับผมทีนี้พอเราจะกลับมาดูนะครับผมพอเราจะกลับมาดูสมมติเรามาเข้ามาที่ของคนคนนั้นแชทของคนคนนั้นกดเข้าไปสมมติมันอยู่ไกลมันอยู่ลึกใช่ไหมล่ะเราก็กดเข้าไปที่จุด3จุดขีด3ขีดเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่โน้ตแล้วก็เลื่อนหาหรือว่าอาจจะใช้วิธีการค้นหาก็ได้นะครับผมเมื่อกี้ผม TTT ใช่ไหมกดค้นหาก็จะเจอนะครับผม TTT พอกดเข้าไปดูก็จะมีรูปต่างๆนะครับรูปต่างๆที่เราบันทึกไว้นะครับผม ทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมง่ายๆเลยคืออัลบั้มนะครับผมอัลบั้มอันนี้อยู่นานเหมือนกันนะครับผม 7-8 ปีเหมือนกันนะผมก็อยู่นานเหมือนกันผมไม่รู้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนนะแต่ว่าล่าสุดที่ผมดูนะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไปที่ขีด3ขีดเหมือนเดิมนะไปที่อัลบั้มรูปตรงนี้นะครับกดไปที่อัลบั้มเลยหัวข้อนะครับอัลบั้มในรูปที่เคยถ่ายนะครับผมกดบวกอัลบั้มเหมือนเดิมนี่แหละครับผมบวกข้างล่างสุดเหมือนเดิมแล้วก็เลือกรูป ที่เราต้องการบันทึกเลือกเสร็จแล้วปุ๊บกดต่อไปนะครับผมก็เลือกตั้งชื่อหัวข้อก็ได้นะ ที่ไปเดิมมากดสร้างอัลบั้มก็รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมพออัปโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ถ้าเราจะกดมาดูเราแค่กดอัลบั้มนะครับแล้วก็เลื่อนหา แต่อันนี้ค้นหาไม่ได้นะเราต้องเลื่อนหาอย่างเดียวนะครับผมพอเจอก็กดเข้าไปดูประมาณนี้นะครับถ้าส่งไปในแชทเนี่ยมันหายแน่นอนนะครับผมมันหายแน่นอนนี่ผมจะลบอัลบั้มไปเนาะแล้วก็โน้ตที่ผมโน้ตไว้เมื่อกี้ลบโพสต์ไปถ้าไม่บันทึกแล้วนะครับผมรูปก็จะหายไปแบบนี้นะครับผมแนะนำ2วิธีนี้ในการเซฟรูปไว้ใน LINE นะเผื่อบางคนเคยเจอประสบการณ์แบบผมเคยส่งรูปนี้ไปหาพี่คนนี้แล้วอยากกลับไปดูอีกรอบนึงปรากฏว่ามันอยู่ได้กี่วันไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ว่า30วันหรือ3เดือนนะผมรูปถึงจะหายอันนี้จำไม่ค่อยได้เหมือนกันต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือใครทราบก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เนาะก็มันหายไปนั่นแหละก็เลยใช้วิธีนี้ในการโน้ตหรือว่าในการทำเป็นอัลบั้มดีกว่าเวลาเนี้ยเราจะได้กลับไปดูได้เนาะจะโน้ตเป็นข้อความก็ได้นะแต่ว่าอัลบั้มก็จะเป็นรูปภาพแต่ถ้าโน้ตเนี่ยก็จะเป็นข้อความเป็นเทคเนาะอันนี้ก็อยู่นานเหมือนกันเนาะ สามารถใช้วิธีไหนก็ได้เนาะตามความสะดวกเนาะโอเคก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือว่าฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับผมหรือว่าติดข้อมูลอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมเดี๋ยวจะไปทำคลิปหรือว่าหาข้อมูลมาให้นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากเจอกันครับผม